สวัสดีครับ ก็พบกับรายการ รีเสิร์ชชวนเม้าส์ในช่วง Technical Today ประจำวันอังคารที่ เก้า สิงหาคมนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะมีวันทำการของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย สี่ วันเท่านั้นเองนะครับ จะถึงวันพฤหัสบดี เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยจะเป็นวันหยุดเนื่องใน วันแม่นะครับ วัน พระราช สมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ งั้นในส่วนของ Cash Balance จากทางตลาดหลักทรัพย์สำหรับเมื่อวานนี้ตามเกณฑ์ Trading Alert ไม่มีเพิ่มเติมเข้ามา แต่ว่าสัปดาห์นี้ถ้าเป็นเกณฑ์รายสัปดาห์เนี่ยจะใช้ข้อมูลถึงวันพุธนะครับ แล้วก็ประกาศรายชื่อในเย็นวันพฤหัสบดีนะครับ ส่วนคาดการณ์ก็เดี๋ยวติดตามกันในเมลของแต่ละวัน แต่ว่าเท่าที่ดูเมื่อวานนี้เนี่ยในช่วงระหว่างวันยังไม่มี เพิ่มเติมเข้ามาครับ แต่ว่าช่วงปิดนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องดูแล้วก็จะเมลออกไปให้ในระหว่างวันของวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามีตัวไหนที่ใกล้เคียงหรือว่ามีโอกาสที่จะติดนะครับ ส่วนตลาดหุ้นบ้านเราเมื่อวานปิดบวกไป ยี่สิบสามจุดห้าเจ็ด จุด บวกค่อนข้างแรงทีเดียวมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสองจุดสองหก มูลค่าการซื้อขายก็ถือว่าค่อนข้างหนาตามากเป็นพิเศษเหมือนกันครับ เมื่อวานนี้ปัจจัยตลาดถือว่าค่อนข้างจะเป็นบวกเกือบทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดหุ้นต่างประเทศ ก็อย่างที่เราทราบกันเมื่อวันศุกร์ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐออกมาดีเกินคาด ก็ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปิดบวกกันได้ค่อนข้างดีนะครับ มาหนุนให้ตลาดหุ้นเอเชียช่วงเช้าเนี่ยยังขยับบวกกันต่อ แล้วก็บวกกันทั้งวันครับ บวกกันค่อนข้างถือว่าแรงพอควรเหมือนกัน ในขณะที่ของบ้านเราเองนะก็จะมีเรื่องของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเรื่องของการทำประชามติตัวร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็ทำให้เริ่มเห็น เดดไลน์ของการที่จะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งตามปกติอีกครั้งหนึ่งนะในปีหน้าได้นะครับนั่นก็เลยทำให้มีแรงหนุนเข้ามานอกเหนือจากนั้นแล้วเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ยังขยับกลับมาเป็นบวกอยู่ในช่วงนี้นะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยตลาดหุ้นราคาน้ำมันในตลาดโลกยังบวกต่ออีก สองเปอร์เซ็นต์ เศษเหมือนกันนะครับ ก็ยิ่งหนุนให้ตลาดหุ้นทั่วโลกในเช้าวันนี้เนี่ยยังมีจังหวะ จังหวะของการที่ขยับบวกต่อเพียงแต่ว่าก็เราเริ่มเห็นแรงขายทำกำไรเหมือนกัน เพราะว่าตลาดโดยรวมเนี่ยขยับขึ้นมาพอควรในช่วงที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นยุโรปเอง ยุโรปเมื่อคืนนี้ปิดไปก่อนก็ยังเป็นอยู่ในแดนบวกอยู่ แต่ว่าก็ถือว่าลดช่วงบวกลงมาพอควร ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้หนักไปทางแกว่งตัวแคบๆซะมากกว่านะบวกลบอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบถึงสี่สิบ จุดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วปิดลบไป สิบสี่ จุดเศษนะครับ ทำให้ตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่ยังเปิดบวกอยู่แต่ว่าดูแล้วเหมือนกรอบบวกเริ่มแคบลงเรื่อยๆนะในขณะที่หลายแห่งก็เริ่มมีจังหวะของการ take profit แล้วก็มีจังหวะของการย้อนแกว่งตัวด้านลบให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับนั้นในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเราเองเนี่ยเราก็ยังมองในลักษณะเดิมอยู่ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ยังสามารถขยับบวกได้แรงกว่า ยี่สิบ จุดแล้วก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ของรอบในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม ตรงนี้เนี่ย แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ต้องถือว่ายังมีจังหวะเสี่ยงของการที่จะมีการปรับพักฐานถ้ามองในเชิงของทางเทคนิคเองโอกาสของการที่จะมีแรงขายทำกำไรกดดันจาก รูปแบบ indicator ระยะสั้นที่อยู่ในภาวะ overbought ก็ยังเป็นไปได้ส่วนกรอบแนวรับ ถึงแม้ว่าอาจจะสูงมีสิทธิ์ที่จะสูงขึ้นมาจากเดิมที่เรามองไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เนี่ยแต่ว่าโดยรวมแล้วโอกาสลงไปอย่างน้อยๆแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆหรืออาจจะหลุดต่ำกว่าก็ยังเป็นไปได้ส่วน หนึ่งสี่แปดศูนย์ หนึ่งสี่หกศูนย์ ไม่ถึงกับปิดโอกาสที่จะเป็นไปไม่ได้นะเพราะถ้าไปมองในส่วนกราฟรายสัปดาห์เองเนี่ยการขึ้นมาต่อเนื่องหลายสัปดาห์หลายสัปดาห์ติดต่อกันครับทำให้ในด้านของรูปแบบกราฟดัชนีเองยังมีโอกาสของการที่จะลงไป หนึ่งสี่แปดศูนย์ หรือ หนึ่งสี่หกศูนย์ หรือใกล้เคียงได้อยู่นะครับนั้นโดยภาพรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทางพื้นฐานเองที่เรายังมองจังหวะตลาดเป็นบวกก็จริงแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของแรง take profit แรงขายทำกำไรช่วงสั้น ส่วนทางเทคนิคเองเนี่ยโอกาสของการพักฐานลงไป หนึ่งสี่แปดศูนย์ บวกลบยังเป็นไปได้อยู่นะครับดังนั้นตรงนี้เรายังแนะนำใช้กลยุทธ์เดิมไว้ก่อนดีกว่าก็คือจังหวะบวกขึ้นไปถ้าจะหลีกเลี่ยงการขายบ้างจะชะลอการขายลงอันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเรายังแนะนำให้เตรียมเม็ดเงินไว้รอซื้อช่วงตลาดอ่อนตัวปรับตัวด้วยนะครับแล้วก็จังหวะซื้อยังแนะนำว่าไม่ไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องซื้อไล่ราคานะก็คือถ้าเป็นหุ้นที่ขึ้นมาแรงแล้วตามภาวะตลาดโดยรวมที่ขึ้นมาเนี่ยยังแนะนำว่าน่าจะรอช่วงแกว่งตัวลงปรับพักตัวลงก่อนแล้วค่อยไปเลือกหุ้นทยอยซื้อกันใหม่ในช่วงลบน่าจะปลอดภัยกว่านะครับนั้นโดยรวมๆแล้วยังเหมือนเดิมส่วนที่ถือได้ก็ยังถือต่อเนื่องเป็นลักษณะของการถือลงทุนระยะกลางยาวเพราะว่า ทาง FinansiaSyrus เราเองเนี่ยเรายังประเมิน ระดับดัชนีเป้าหมายนะของปีนี้ซึ่งเราเพิ่งปรับขึ้นมาไว้ของครึ่งปีหลังเนี่ยไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนั้นโอกาสขึ้นไปที่บริเวณนั้นในช่วงถัดจากนี้ไปเนี่ยยังเป็นไปได้อยู่ก็ เน้นถือต่อเนื่องได้นะครับเพียงแต่ว่าจังหวะซื้อเท่านั้นเองที่อาจจะยังเกี่ยงในเรื่องของราคาซื้อได้อยู่นะก็ไม่ต้องรีบร้อนมากในการที่จะไปซื้อไล่ราคาเท่าไหร่ครับ ส่วนหุ้นรายตัวทางเทคนิคที่นำมาแนะนำในเชิงการ trading ในช่วงนี้นะตัวแรกจะเป็นตัว อี พี จี นะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็เริ่มมีจังหวะดีดเริ่มทรงตัวได้ก่อนเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้ดีดขึ้นเพราะมี volume จริงๆมี volume มาตั้งแต่วันที่ทรงตัวได้นะครับนั้นมองว่าน่าจะเป็นไปในเชิงบวกถึงแม้ว่าช่วงสั้นยังมีแนวต้านที่ขวางทางอยู่บ้างนะแต่มองว่าโอกาสผ่านขึ้นไปน่าจะเป็นไปได้เรามองว่ารอบถัดจากตรงนี้ไปเนี่ยแกว่งตัวแล้วน่าจะมีลุ้นขึ้นไปหาไฮ ของรอบก่อนหน้าที่บริเวณแถวๆ สิบสามบาทห้าสิบ สิบสี่ บาทได้นะครับก็เลยแนะนำเป็นหุ้น trading ได้สำหรับ อี พี จี นะครับอ่อนตัวก่อนถ้าสมมุติมีเกิดขึ้นนะครับก็มองแนวรับที่แถวๆ สิบสอง บาทต้นๆถึง สิบสอง บาทถ้วนนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในเชิงการ trading ก็คือตัว ที วี Thunder นะครับหรือว่าตัว ที วี ที เพราะว่าหลังจากพักตัวลงมาเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยสัปดาห์หลังนี่ก็เริ่มทรงตัวได้แถวๆเส้นต้นทุนเฉลี่ยแล้วก็ล่าสุดค่อยๆขยับกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นต้นทุนเฉลี่ยในส่วนของกราฟรายวันนะครับแล้วก็ในขณะที่กราฟรายสัปดาห์เองจะเห็นว่ารูปแบบการฟอร์มตัวของ เส้นต้นทุนเฉลี่ยนะครับรวมไปถึงรูปแบบกราฟดัชนีเอ้ยรูปแบบกราฟราคานะครับแล้วก็ตัวการฟอร์มตัวของ indicator เนี่ยหนุนไปในเชิงบวกนะครับงั้นเรามองว่าโอกาสของการที่จะไต่ระดับขึ้นไปแถวๆ สองจุดห้า แล้วก็ลุ้น สองจุดหกศูนย์ เนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับก็แนะนำเป็นหุ้น trading ได้เช่นกันสำหรับตัว ที วี Thunder หรือว่า ที วี ที นะครับ ส่วนทางฝั่งของ เอส บี แอล หรือยืมหุ้นมา short ก่อนนะครับมีแนะนำยืม short เพิ่มเติมในส่วนของตัว Loxley นะครับก็คงเป็นลักษณะของการ short ช่วงสั้นเพราะว่าราคามีจังหวะดีดขึ้นมาแรงช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วมาช่วงสัปดาห์หลัง สองสาม สองสาม วันหลังเนี่ยเริ่มมีแรงขายกดดันจะเห็นว่าพยายามบวกเหมือนกันแต่ว่าบวกได้แค่ในระหว่างวันสุดท้ายแล้วช่วงปิดจะโดน take ลงมาเป็นลบอยู่นะครับงั้นโอกาสของการพักฐานลงไปแถวๆ สองจุด เจ็ดศูนย์ บวกลบเนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับงั้นก็เลยแนะนำเป็นหุ้นยืม short ก่อนโดยใช้แนวต้านที่ สองจุดเก้าหก ที่เป็น high เมื่อสองวันก่อนนะครับเป็นเกณฑ์ในการ stop loss เกินกว่า สองจุดเก้าหก ก็ซื้อคืนตัดขาดทุนไม่เกินกว่า สองจุดเก้าหก แนะนำว่าน่าจะยัง ยืมหุ้น short ได้แล้วก็ลงไปรอซื้อ ตอนลงไปใกล้ๆ สองบาทเจ็ดสิบ นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หุ้นรายตัวที่นำมาแนะนำกันแล้วก็รวมไปถึง ตัวภาพตลาดโดยรวมนะครับส่วนประเด็นต่างๆที่มีความสำคัญกับตลาดหุ้นในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวทางชมพู่จะมาสรุปรายละเอียดให้ฟังแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของหุ้นรายตัวต่างๆนี้นักวิเคราะห์ก็จะมาคุยกันนะครับรอสักครู่ครับ